คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับ พอดีมันมีกลุ่มโซเชียลมีเดียกลุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นกลุ่มปุ๋ยยากจนอะไรประมาณนี้ ก็ค่อนข้างใช้คำด้อยค่าผมพอสมควรครับ ต่อให้คุณไม่ออกชื่อผมนะครับ มันก็คือการด้อยค่านั่นแหละครับ ด้อยค่าในสิ่งที่ผมพยายามแนะนำให้ชาวนาทำนะ คือ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะออกมา แก้ตัวนะครับ เพียงแต่ว่า เราอยากจะออกมาให้ข้อเท็จจริงกับคุณนะครับ ในคุณก็ไม่เข้าใจถึงเจตนารมณ์ของเราแล้วมันก็ ธรรมดานะที่เรา จะใช้สิทธิ์ในการชี้แจง หลายๆเรื่องนะครับ เอาเรื่องปุ๋ย 2100 ก่อนเนาะ คือ ทำไมเราถึงใช้ปุ๋ย 2100 แล้วเราถึงบอกว่ามันประหยัดถูกไหมครับ แล้วผมขออนุญาตย้อนถาม ท่านเจ้าของกลุ่ม ปุ๋ยยากจนนิดนึงสิว่า เวลาคุณใช้ปุ๋ยสูตรนะครับ ใช้ปุ๋ยสูตรเนี่ย มันแสดงถึงความประหยัดตรงไหนครับ แสดงถึงความประหยัดตรงไหนครับ ตอบให้ผมเข้าใจนิดหนึ่งครับ สุดท้ายแล้วคุณก็ยังอยู่ในวังวนของการใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ถูกไหมครับ สุดท้ายแล้วคุณก็อยู่ในวังวนของ NPK อยู่ถูกไหมครับ แล้วปุ๋ยเคมีที่คุณใช้ที่คุณแนะนำให้เกษตรกรหรือชาวนาทำอยู่ทุกวันนี้ คุณทำเองได้ไหมครับ คุณมีแจกชาวนาฟรีๆไหมครับ ก็ไม่มี คุณก็ทำเองไม่ได้ เอาแล้ววิธีของคุณมันจะไปทำให้ชาวนาไม่จนได้อย่างไรล่ะครับ ตอบหน่อยครับ โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ ยิ่งถ้าใช้โดยที่ไม่มีความรู้ด้วยอีนี่ยิ่งนักเลย เดี๋ยวมันจะกลับมาสู่ปุ๋ย 2100 ที่ผมพูดแล้วว่าทำไมนะครับ ก็บริบทสรุปก็คือ การใช้งานของคุณก็การใช้งานของผมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันผมทำน้อยนะ แล้วมันมีอัตตกะอะไรที่บอกว่าวิธีของผมสิ้นเปลืองแล้ววิธีของคุณ ประหยัด แล้ววิธีของคุณประหยัดแล้ววิธีของผมสิ้นเปลืองล่ะ มันไม่มีตรรกะอะไรบอกได้เลยเพราะทุกคนก็ต่างก็ใช้เหมือนกันน่ะต่างก็ใช้เหมือนกัน แต่เราจะบอกให้คุณเข้าใจอย่างนี้ ไอ้สูตรผสมที่ คุณใช้อยู่อ่ะ คุณบอกผมว่า มันไม่ทันมันไม่พออ่ะ ไอ้พีก็เคไม่ต้องเติมอ่ะ ไอ้นั่นวิชาการไอ้นั่นวิชาการไอ้น้อง มึงรู้ไว้ด้วย ไอ้สโป๊กดาร์ก แม่โว้ยกูรู้ว่ามึงเก่งอ่ะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องพูดไม่จำเป็นต้องด้อยค่าคนอื่นอย่างนี้ก็ได้เพราะ มึงอยู่เฉยๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามึงมีความรู้แค่ไหนอ่ะ พอมึงพูดมาโอ้โห มึงรู้ไหมว่าคนที่เขาลงมือปฏิบัติเขาหัวเราะเยาะมึงขนาดไหนอ่ะ ไอ้กล้วยทอด แม่ อยากจะเรียกเรตติ้งคนอ่ะไม่จำเป็นต้องไปด้อยค่าคนสอนกูจะสอนไว้การอยู่บนโลกโซเชียลมีเดีย มันเหมือนดาบสองคม เข้าใจไหม อย่าหากินโดยวิธีการไปด้อยค่าคนอื่นโดยเอาความคิดคนอื่นมาหักล้างแล้วมาเปลี่ยนความจริงเป็นความเท็จ แล้วเอามาชี้นำเอามาโยงใยเอามาชักนำเอามาทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิด มันไม่ใช่นิสัยของตัวผู้เว้ยมันเป็นนิสัยของ มนุษย์เพศเมีย เข้าใจไหมมันเป็นนิสัยของสัตว์ประเภทตัวเมีย อย่าทำแบบนี้ มันบอกถึงวุฒิภาวะของมึงเลยน่ะ โอ้โห แค่เรื่อง NPK อ่ะแค่เรื่อง P กับ K ที่สะสมอยู่อ่ะไอ้ที่ P กับ K ที่มึงบอกว่าไม่พออ่ะไอ้เรื่องใส่มูลสัตว์ไปแล้วมันไม่พอจะใช้น่ะแค่นี้มึงก็ปล่อยไก่ออกมาแล้วไอ้ไฟ กูจะบอกให้มึงรู้ ว่าถ้า P กับ K มันไม่พอนะมึงไม่มีทางอ่ะที่มึงจะได้ผลน่ะ มึงไม่มีทางอ่ะที่จะได้ใบที่สมบูรณ์น่ะ มึงไม่มีทางอ่ะที่จะได้ต้นที่สมบูรณ์น่ะ แล้วทุกวันนี้กูก็เปรียบเทียบให้คนเห็นว่ากูไม่ใส่ P ก็ใส่ K แต่กูใส่อินทรีย์วัตถุ แล้วกูก็เติมแค่ตัวชักนำเข้าไปเนี่ย มันเห็นผลประจักษ์อย่างไรนี่มันคือปักภาคปฏิบัติเว้ยไอ้กล้วยทอด ไม่รู้จริงก็ทะลึ่งมาขิงกูไอ้สันควาน สมชื่อเลยกลุ่มมึงอะที่ตั้งอะปุ๋ยยากจนอะ โอ้กูไม่ได้ตั้งใจอยากจะมาทะเลาะกับมึงนะแต่ มึงไม่เปิดใจเลยมึงปิดแม่งทุกด้านเลยอะ ปิดทุกด้านเลยมึงไม่เคยที่จะเปิดรับอะไรเลยมึงอคติทุกเรื่องอะที่กูทำอะทั้งที่ แทนที่มึงจะเปิดใจสักนิด มามองเฮ้ยสายมูลสัตว์มันสิ้นเปลืองมึงไม่เห็นด้วย แล้วกูถามด้วยนะ มันเป็นต้นทุนที่สูญเปล่าหรือมันเป็นต้นทุนที่สะสมเราฮะ ไอ กูจะเรียกมึงอะไรดีวะ แล้วไอ้ที่ปุ๋ยเคมีมึงใส่ไห่ใส่ไห่ใส่ไห่แล้วมึงก็เติมอยู่นั่นแหละรับหูรับตา NPK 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 มึงเคยคิดไหมว่าที่มึงเติมไปน่ะมันไม่หมดอ่ะแล้วมึงเติมทับถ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 มอ่ะมึงเคยคิดไหมว่ามึงจะเอามันกลับมาใช้ได้ยังไง ทำไมมึงไม่พูดมาไงเรื่องอย่างเงี้ย ฮะหรือมึงไม่รู้หรือมึงแกล้งรู้แกล้งไม่รู้ หรือมึงไม่รู้จริงๆ ถามจริงๆมึงโง่หรือมึงแกล้งโง่ เขามีแต่จะคิดว่าอะไรที่มันตกลงไป สู่ดินเนี่ย แล้วมันยังคงค้างอยู่อ่ะ ก็ต้องพยายามหาวิธีการที่จะเอามันกลับคืนมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อที่จะให้เราทำให้เราเติมของไหมไปน้อยที่สุดหรือไม่ต้องเติมเลยเขาแทนที่เขาจะคิดอย่างนี้คิดในมุมกลับกันแบบนี้ไอ้สันควานไอ้หัวกล้วย แต่ขอบใจมึงนะ กูทำคลิปไหนแม่งก็เอาเรื่องกูไปทำคอนเทนต์เอากูทำคลิปไหนมึงก็เอาเรื่องกูไปทำคอนเทนต์ขอบใจมึงนะที่มึงเป็น FC ตัวยงกูเลย ถ้ามึงไม่ติดตามกูขนาดนี้มึงคงไม่รู้เรื่องกูละเอียดขนาดนี้หรอก แต่ มันไม่มีประโยชน์อะ ติดตามแล้วไม่เปิดใจมึงจะได้เหี้ยอะไรวะ มึงกูจะบอกให้มึงรู้ว่าไอ้วิธีการปั่นมักฟางควายๆของมึงอะมึงรู้ไหมกูทำมาตั้ง20 กว่าปีอะ อย่ามาโลกสวยเอาแต่คอนเทนต์ไอ้กะลาผุ ไอ้ แม่เว้ยไอ้นี่ น้อยๆหน่อยนะมึง มึงรู้จักกูดีพอหรือยังอะฮะ มึงเอาเรื่องกูไปทำอะมึงรู้จักกูดีพอหรือยังน่ะ ถ้ายังไม่รู้จักกูดีพออย่าสะเอะอย่าสะเหลออย่าเสือก ถ้าอย่างนั้น ผลของการปฏิบัติกับกลุ่มคนหลายๆกลุ่มเนี่ยที่กูตามอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่เกิดผลเป็นบวกหรอก แล้วมึงคิดดูดิว่ากูไปหลอกเขาเนี่ยกูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน มึงคิดมั่งสมองมึงมีนะมึงคิดมั่งไอ้สันควานไอ้หัวกล้วย ไอ้พวกตามอยู่ในกลุ่มนี้ก็ควายล้วนๆ โอ้โห กูอุตส่าห์ตั้งใจ ทำไงก็ได้ เอาหลายๆเรื่องเลยที่มันไม่เกิดประโยชน์อ่ะก็คนที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทั้งที่ ไอ้วิธีการแบบที่มึงผสมมึงบอกว่าตรงจุดตรงสูตรตรงนาตรงชุดดินในนาพ่อมึงตายดี มึงก็ได้แค่อุดมคติแหละไอ้ที่มึงบอกว่าตรงจุดตรงนาน่ะ สภาพดินแต่ละจุดแต่ละที่มึงอะมึงคิดว่ามึงจะทำยังไงให้มันเท่ากันน่ะฮะค่าความเป็นกลางของดินน่ะ มึงจะบอกว่ามึงหมักฟางมึงจะบอกว่ามึงใส่ปุ๋ยสูตรสำเร็จ สูตรปรุงมาสำหรับดินนั้นโดยเฉพาะ มึงก็แค่มันก็แค่อนุมานมันก็แค่ทฤษฎีควายๆที่มึงคิดมาแล้ว มันเป็นร้อยๆปีแล้วไอ้กล้วย มันไม่ใช่เพิ่งคิดไอ้วิธีเนี้ยเพราะมันไม่ประสบผลสำเร็จไงกูถึงไม่เดินตามรอยพวกมึงเข้าใจปะล่ะกูถึงฉีกทฤษฎีกูถึงฉีกกฎมาทำในวิธีของกู กูเลยเจอคำตอบเลยว่า ในที่สุดกูก็รู้คำตอบว่า กลุ่มวิชาการพวกมึงอะสร้างตำราหลอกกูมาโดยตลอด รู้ไว้ด้วยไอ้กล้วยทอด ไอ้ขยะเปียก ถ้ามันดีจริงกูจะมาคิดทำไมให้เปลืองสมองกูอ่ะกูก็เอาวิธีการของมึงมาทำแล้วสิ แล้วกูจะมาเริ่มพูดอะไรที่มันแตกต่างก็พวกมึงทำไมล่ะมึงคิดมั่งสิสมองมึงอะมึงคิดมั่ง กูจะเสียเวลาทำไมกูก็จนจะเข้าหลงมาละมาล่อแล้วเนี่ยกูจะเสียเวลากลับหน้ากลับหลังทำไมแล้วทำไมกูต้องเสียเวลากลับหน้ากลับหลัง ก็เพราะวิธีการของพวกมึงมันไม่ถูกไงไอ้ควาย ยังไม่ยอมรับอีก ไอ้แค่มึงใช้บอกเขาว่าใช้สูตรผสม มันประหยัดต้นทุนน่ะแค่นี้มึงก็แสดงความเป็นควายให้ชาวไร่ชาวนาที่เขาตื่นรู้แล้วเนี่ยได้เห็นว่าวิธีการของมึงอะมันงี่เง่าปัญญาอ่อนขนาดไหน ถ้าวิชาการมึงมันได้ผลแล้วกูจะเสียเวลามานั่งวิจัยมานั่งพัฒนามานั่งวิเคราะห์ ทำสักกระเบืออะไรล่ะเหรอไอ้กล้วยทอด กูก็เอาวิธีการของมึงมาทำเลยไม่ดีกว่าเหรอกูจะต้องมาเสียเวลาทำคอนเทนต์ หาเทวดาชั้นต้นอะไรของกู ไม่รู้จักคิดอ่ะไม่มีสมอง ไม่มีวุฒิทางวัยวุฒิและคุณวุฒิเลย กูก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงเลยนะแล้วกูก็ไม่เคยพาดพิงกูไม่เคยพูดถึงอะไรพวกมึงเลยนะแล้วการที่มึงมาด้อยค่ากูแบบนี้มันคืออะไรวะมึงต้องการอะไรจากกูฮะไอ้ส้นตีน กูไปเยี่ยวรดบนหลังคาบ้านมึงหรือเปล่าก็ไม่ใช่ กูไปเอาเรื่องคอนเทนต์ในช่องมึงมาพูด ว่าร้ายหรือเปล่าก็ไม่มี แล้วมึงมันเพราะเหตุผลอะไรวะที่มึงมาด้อยค่ากูแบบเนี้ย แล้วคิดได้คิดเป็นน่ะชาวนามันก็ฉลาดเนี่ยเวลามันทำแล้วทำอย่างที่กูบอกถ้ามันไม่เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นบวกมันจะทำต่อไหมล่ะ แล้วมึงคิดดูเหรอว่ามึงคิดเหรอว่ากูจะกล้าปั้นหน้านั่ง พล่ามอยู่ได้เนี่ย กูไม่เอาหน้ามุดแผ่นดินหนีตายไปแล้วเหรอ ไม่คิดบ้างอะ ทำไมกูถึงกล้าเผชิญหน้าก็ทุกหน่วยงานทุกฝ่ายเพราะอะไรเพราะกูเอาความจริงมาพูด ว่าหลักการพวกมึงมันวิบัติมึงทำเพื่อนายทุนมึงวิจัยมาเพื่อเจ้าสัวโดยเฉพาะ มึงไม่ได้ทำมาเพื่อเกษตรกรน่ะ แค่นี้มึงยังไม่รู้อีกเหรอ มึงแกล้งโง่มึงแกล้งเป็นควายหรือมึงเป็นควายจริงๆเนี่ยกูถามจริงๆไอ้ส้นกล้วย